อ่ะเมื่อเกิดมีการขวัญผวาไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย <clears throat> ตอนนี้ มีหนทางที่ช่วยก็คือรอยร้าวในบ้านรอยร้าวในอาคารเนี่ย ก็ร้องถ่ายภาพไปเพื่อขอให้มาตรวจสอบที่ของกทมจัดไว้ก็คือทัฟฟี่ฟองดู ตอนนี้เนี่ยได้รับแจ้งเรื่องรอยร้าวอาคารจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยตั้งแต่ 28 ถึง 31 มีนาคมเนี่ยรวมทั้งสิ้น 14,430 เรื่อง ซึ่งกทมเนี่ยร่วมกับวิศวกรอาสาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมกันตรวจสอบผ่านทัฟฟี่ฟองดูเนี่ยลงพื้นที่สำรวจบางกรณีจำเป็นเนี่ยก็ลงไปด้วยตัวเองเนี่ย ก็ จำนวน 12,004 เรื่องคิดเป็น 83% นะที่ดำเนินการไปกำลังดำเนินการอยู่ 2,400 กว่าเรื่อง อันนี้ข้อมูลนะวันที่ 31 มีนาคม 68 เวลา 15 นาฬิกา 5 อันดับแรกที่แจ้งมากที่สุดคือเขตจตุจักรถึง 1,410 เรื่อง ห้วยขวาง 859 เรื่อง เขตวัฒนา 657 เรื่อง เขตคลองเตย 653 เรื่อง และเขตบางซื่อ 629 เรื่อง ซึ่งเขตเหล่านี้ เป็นเขตที่ต้องบอกเลยมีอาคารสูงจำนวนมาก
ค่ะ และมาดูตัวเลขกันล่าสุดจริงๆเลยค่ะสำหรับอัปเดตข้อมูลณเวลา 20:30 น.นี้เลยนะคะกรุงเทพมหานครบอกว่ามีคนเข้าไปร้องเรียนเรื่องของรอยร้าวอาคารในทรัฟฟี่ฟองดูแล้ว 15,254 เรื่องด้วยกันนะคะเรียกว่ากรุงเทพมหานครมีการตรวจสอบข้อมูลอยู่โดยตลอดนะคะแล้วก็มีการอัปเดตต่างๆเกิดขึ้นเสมอรวมไปถึงจุดไหนที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยก็แจ้งด้วยว่ามันมีความคืบหน้าในการตรวจสอบส่วนที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์กรุงเทพมหานครนะคะท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์พร้อมด้วยกับคุณวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็พูดถึงสถานการณ์ที่ ประชาชนทั่วไปตื่นตระหนกจากอาคารสั่นไหวท่านย้ำนะคะว่า ขอร้องอย่าตื่นตระหนกนะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยค่ะมันก็ยังเป็นเรื่องของ after shock อาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่ามันส่งผลกระทบกับประเทศไทยเราน้อยมากค่ะแล้วก็มีขนาดเล็กด้วยตามหลักการแล้วจริงๆแล้วมันแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยส่วนตึกที่ผ่านการ สั่นไหวมาอย่างรุนแรงแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ลองกลับไปดูกันนิดนึงตึกอาศัยของใครอาคารที่ทำการของใครเนี่ย คืออาจารย์ชัชชาติก็พูดในหลักวิศวกรรมนะคะว่าถ้าตอนนั้นตึกเองสามารถที่จะแบกรับน้ำหนักของตัวมันได้รับการสั่นไหวได้อยู่เนี่ยโอกาสที่มันพังทลายณเวลาที่มันเลยเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาแล้วก็คือพอมาถึงช่วง after shock เนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากนะ ที่มันจะเกิดการขยับเขยื้อนของตึก บางทีเราต้องกลับไปดูว่าไอ้ที่บอกว่ามันมีรอยร้าวต่างๆเนี่ยมันเป็นรอยใหม่หรือรอยเก่าที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มีนาคม อันนี้เราต้องดูอย่างละเอียดเพื่อให้เกิดความรอบคอบนะคะ
คือถ้ามีความกังวลก็โทรแจ้ง 1555 ได้นะฮะทางกทมก็จะส่งคนไปตรวจและรอยร้าวเนี่ยต้องพิจารณาให้ดีเพราะอาจเป็นรอยเก่าที่เกิดก่อนแผ่นดินไหวพร้อมกันนี้เนี่ยก็ได้สั่งการให้ผู้อำนวยการเขตทุกเขตเตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนไม่ประมาทและก็ไม่ละเลย คือมีอีกช่องทางหนึ่งฮะนอกจากทัฟฟี่ฟองดูเนี่ยทีมกรุ๊ปมา search เลยนะฮะเขาจะมี
ค่ะ
QR code ให้แล้วก็ยิง QR code ไปแล้วถ่ายรูปแล้วก็ตำแหน่ง แล้วเขาเนี่ยจะมีคนมาตอบ
ค่ะ
ว่ารอยร้าวแบบเนี้ยเกิดตรงเนี้ยอันตรายไม่อันตรายเนี่ยเขาบอกได้เลย
ใช่ค่ะ